สวัสดีครับ หลังจากหิมะละลายไปแล้วครับ มื้อนี้ก็เลยมา ป่าแอปเปิลพี่น้องครับ เต็มพื้นให้เก่า ล่นถิ่มหลังจากหิมะละลายใบก็ล่น ใบล่นใบเหี่ยใบตกลงครับแต่ว่าบนต้นก็ยังเหลือเป็นบางส่วนครับ เหลือเป็นบางส่วนแอปเปิลต่างๆนะครับเพราะมีเก็บกินอยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่ากับบ่ใครได้กินแต่ว่าในตู้เย็นก็เต็มอยู่เก็บไว้ในตู้เย็นหลายแห้งครับ นี่ครับ โดนหิมะไปแน่โดนอันนั้นอันนี้ไปแน่ ก็เหลืองสิแหล้วครับนี่ สี่ห้าลูกหกลูกเจ็ดลูกแปดลูกเต็มต้นอยู่แบบนี้ครับ นี่ครับเป็นพ่วงเป็นพ่วงอยู่นี่ เสียบพี่น้อง นี่ครับ ส่วนอยู่ในพื้นแบบที่นี่ครับ โอ้ย หลายขนาดครับในพื้นกันเลย หลายแห้งครับ กำลังเหี่ยวกำลังอันนั้นไปหมดครับ นี่คือบรรยากาศหลัง อ่าลูกเห็บหิมะ หิมะจะท่วมหมดเลยนะพี่น้องเนี่ยหิมะท่วมหมดเลยในป่าแถวนี้ โอ้ยคักขนาด นี่ลูกนี้ยังดีครับนี่ นี่ครับ ปึ๊บนี่ครับ สวยๆเลยครับนี่ เห็นบ่พี่น้องภาพชัดบ่ นี่ครับสวยๆเลย กินได้ปกตินั่นแหละครับ คุณนะล้นเต็มพื้น เสียดายเสียดายพี่น้อง ดูสิครับ จะล้นใหม่ๆหน่อยเนาะดูสิครับนี่ นี่ครับล้นลงมา หิมะตก ลูกเห็บตกหิมะปกคลุมอยู่นี่นะย่างหนาครับ อยู่ตรงนี้เลยล่ะ หลายครั้งอีหลี ต้นนี้ครับคุณเหี่ยวถิ่มมือซื้อพี่น้อง เหี่ยวถิ่มมือซื้อเด้ ล้นคักล้นแน่เต็มพื้นนี่ครับผิวมันจะยังสีหมดเลยครับมันมันหนาวครับพี่น้อง ผิวจะเป็นแบบนี้หมดเลย แต่ลูกที่เป็นดีๆนี่ เป็นอนากินครับนี่ แต่ก็เหลือหลายที่มีครับที่ผมสิให้เบิ่ง แบบนี้ครับนี่นี่สิ กินได้ปกตินะครับ เพื่อนเอาทิ้งครับ โอ้ย สะอาดมากพี่น้อง นี่ครับ จะพาพี่น้องเบิ่ง จังสีครับนี่ นี่ ล้นถิ่มครับหิมะตกหิมะปกคลุมนะครับ ตอนนี้กำลังจะไปหาพี่น้องคนงานไทยเฮาอยู่ในสวนครับได้ยินเสียงรถได้ยินเสียงเครื่องอันตัดหญ้าจืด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 ไกลพุ่นละนะครับเดี๋ยวก็ต้อง เก็บภาพตรงนี้ให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะครับก่อนจะไปหาเพิ่นเห็นมันรกมันเหียมัน อันนี้หลายครับ คุณนะพี่น้อง ดูสิครับ นี่ อยู่บนต้นผิวช้ำไปหมดแล้วนี่นี่ ลูกดีจังสิก็ดีๆเด้อพี่น้องนี่ ลูกออกดีๆก็สิเป็นนี่ครับนี่ที่ดีอยู่ นี่ครับข้างล่างนี่ครับ สองสามลูก เอามีดมาอยู่พี่น้องเดี๋ยวจะไปพาพี่น้องเมืองน้ำกัน นี่ครับ โอ้หลายแห้งหลายแห้งพี่น้อง เดินไปก็คือเขาสุดคนหนึ่งกับฟังคนก็มีแต่ปลาแอปเปิลแล้วคุณนะ ปลาแอปเปิลทั้งนั้น บนต้นขึ้นหลายเขาครับ เอาทิ้งนี่พี่น้องเสียดาย เดี๋ยวจะไปพาพี่น้องไปพาเบิ้งเนาะ เบิ้งเต็มดึงตามพื้นก่อนพี่น้องเดี๋ยวจะเดินไปรถผลลันมีดอยู่รถครับ พี่น้องไปตามไปเบิ้งอยู่รถน้ำกัน เดี๋ยวผมจะเก็บไปจักสี่ห้าลูกสี่ห้าหมากนะครับ ไปพาพี่น้องเบิ้ง คือว่าอะไรครับคำมาคำคำนี้ยังใส่ได้เสมอครับคำว่าบ่อึดบ่อยากสิพี่น้อง มันหลายแห้งก็เลยบ่อยาก หลายแห้งหลายก็เลยมีผู้ใดอยากกินครับ เต็ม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  ใบกระล้นครับเห็นแล้วเห็นไงครับ ใบกระล้น เต็มพื้น นี่ครับจักรยานขี่จักรยานมา เอาพี่น้องมาพาเบิ่งน้ำกันครับที่เป็นยังไง เดี๋ยวมาพาเบิ่งน้ำกันเลยเนื้อจะดีบ่ข้างในครับ ครับพี่น้องครับ พาพี่ป้าป่าให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่ครับเนื้อข้างใน นะครับอันนี้ลูกที่เป็นลูกนี้ด้วยครับนี่ นี่ครับ ผมเก็บมาหลายลูกอยู่พี่น้อง ผมเก็บมาหลายลูกอยู่ผมบ่ผมนั่งหลังกล้องแล้วพี่น้องไปยังตี ผมมันผมถ้าผมไปนั่งเนี่ยผมบ่รู้ว่าผมพี่น้องจะได้เห็นเนื้อแอปเปิลน้ำผมบ่ นี่ครับ ชัดป่ะพี่น้องภาพก็เลย นี่ครับ นี่แหละเป็นเนื้อแอปเปิลนี่ครับ นี่ ก็ยังดีๆใช้ได้ปกติแหละครับ ครับ คันผมไปเดินยืนอยู่ไกลกับที่ ขยันพี่น้องว่าเห็นเนื้อแอปเปิล นี่ครับดีอยู่เอาเบื้องลูกดีครับลูกอยุต้นนี่ครับนี่ ลูกนี่ก็ได้ครับ ปาดค่าต้นเลยพี่น้อง นี่ครับ ปาดค่าต้นเลย ยังดีๆพี่น้องสุดยอดเลย มันเก็บถิ่ม ว่ามันเก็บถิ่มเขาปล่อยถิ่มไปแล้วนะครับ นี่ครับมีอีกลูกหนึ่งดีๆนี่ครับนี่ นี่ พี่น้อง นี่ครับ พี่น้องพงรถล้นเต็มพื้นอยู่พุ่น ครับลูกนี่พี่น้อง นี่เนาะ คักครับคักขนาดที่เก่าพี่น้องกินได้ที่เก่าครับ เอามาบรรยากาศต้นแอปเปิลปลาแอปเปิลในอิสราเอลให้เบิ่งครับเดี๋ยวพี่น้องตามไปเบิ่งพี่น้องแรงงานไทยเพิ่นเฮ็ดงานดีกว่าครับกำลังอยู่ในสวนในหยังพุ่นละตอนนี้ เพิ่นเฮ็ดงานอีหยังแหน่งานเหมาบ่หรือจังไดคอยรอติดตามครับผม มื้อนี้ก็พาผ่านปลาแอปเปิลนะปลาแรกๆก่อนเพิ่นอยู่ในในครับได้ยินเสียงคือเลื่อยเครื่อง จังไดรอไปติดตามครับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ